สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ได้เรียนรู้หลายๆอย่างหลายๆวิชากันไปแล้วกับช่วง การเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ วันนี้ครูผึ้งก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะกับวิชาภาษาไทย หนูทำแบบทดสอบไปแล้ว แล้ว เข้าใจกันบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาทบทวนความทรงจำกันดีกว่าว่า แบบฝึกหัดที่เราทำนั้นถูกต้องหรือไม่ สิ่งที่เราเรียนไปแล้วเราได้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเปิดเอกสารกันเลยเนาะ แล้ว เรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ทบทวนชวนคิด ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จัดทำโดยครูผึ้งภาษาไทยค่ะ พี่ขับรถวนเวียนไปมา ทำให้ฉันเวียนหัวจนอยากอ้วก จากข้อความนี้เราควรใช้คำสุภาพแทนคำว่าหัวและคำว่าอ้วก ตามข้อไหน คำสุภาพคือคำอะไรคะลูก คำที่ เป็นยังไงคะ คำที่ไม่ใช่ภาษาปาก แต่เป็นคำที่ เซฟตัวเองขึ้นมาให้ดูดีขึ้นนะ ฉะนั้นคำสุภาพก็คือคำที่ได้ยินได้ฟังแล้วชวนฟังเป็นถ้อยคำที่เหมาะสมมีลักษณะของคำสุภาพก็คือคำที่ไม่หยาบคายไม่เป็นคำที่สั้นหรือห้วนจนเกินไปแล้วก็เป็นคำที่พูดผวนแล้วไม่หยาบคายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหนูมาดูในข้อแต่ละข้อสิคะ มีคำว่า ศีรษะ ศีรษะก็แปลว่าหัวเนี่ยแหละ และคำว่าอ้วกล่ะคะ อ้วกน่าจะใช้คำไหน คำว่าอาเจียนเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบคำว่าศีรษะและอาเจียนค่ะข้อ3ค่ะ ข้อต่อมานะคะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเข้าเฝ้าจุดๆเงินโดยเสด็จพระราชกุศลณ พระตำหนัก จิตรลดา ข้อนี้เป็นคำราชาศัพท์แน่นอนนะคะ ข้อนี้ ครูต้องย้อนอดีตกลับไปก่อนว่าหนูมีความรู้พื้นฐานมากน้อยแค่ไหนหนูจำความรู้พื้นฐานเก่าได้ไหม คำราชาศัพท์มีกี่ประเภทคะลูกคำราชาศัพท์มีทั้งหมด5ประเภท มาดูกันนะคะ ประเภทที่1ก็คือ ใช้กับพระมหากษัตริย์ ประเภทที่2ใช้กับพระบรมวงศานุวงศ์และประเภทที่3ใช้กับพระภิกษุสงฆ์ นอกเหนือจากนี้ยังมีบรรจุเพิ่มมาอีก2อย่างก็คือ ประเภทที่4และประเภทที่5ก็คือ ประเภทที่4ใช้กับข้าราชการชั้นสูงหรือขุนนาง คือข้าราชการนั่นเอง ประเภทที่5ใช้กับสุภาพชนทั่วไปก็คือคำสุภาพนะคะ คราวนี้หนูกลับมาดูที่งานของหนูนะคะ ว่าคำที่เป็นจุดไข่ปลาคาเวียร์เนี่ย จะต้องเอาคำใดลงไปใส่ หนูเคยดูข่าวพระราชสำนักไหมลูก ตอน2 ทุ่ม หนูเคยสังเกตไหมว่าคำราชาศัพท์ของพระบรมวงศานุวงศ์แต่ละพระองค์ใช้ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวครูบอกเกร็ดย่อยให้ฟังนะคะ ถ้าตั้งแต่ระดับสมเด็จขึ้นไป จะใช้คำว่า พระราชทาน แต่ถ้าเกิดต่ำกว่าสมเด็จลงมา อย่างเช่นพระเจ้าน้องนางเธออะไรพวกนี้ จะใช้คำว่า ประทาน นะคะ ถ้าถวายคือเรายื่นไปให้ท่าน แต่ถ้าเกิดท่านให้ คำไหนที่เราใช้คำว่าให้ สำหรับท่านก็คือคำว่า พระราชทานนะคะ หนูดูดีๆนะคะ หนูอย่าสับสนนะลูกนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบคำว่าพระราชทานข้อ2ค่ะ ข้อต่อมานะคะ การอ่านออกเสียงร้อยแก้ว ต้องใช้น้ำเสียงและจังหวะในการอ่านอย่างไร หนูรู้จักการอ่านร้อยแก้วไหมคะลูก ร้อยแก้วกับร้อยกองต่างกันอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันนะ ร้อยแก้วก็คือการอ่านแบบเป็นปกติของเราเนี่ยแหละ เป็นการอ่านโครงสร้างไวยากรณ์ที่เป็นปกติ มีการลื่นไหลของคำเป็นอย่างธรรมชาติ แทนที่จะใช้โครงสร้างที่เป็นจังหวะเหมือนกวีนิพนธ์ทั่วๆไป แต่เราใช้การ อ่านเป็นปกติ เช่นการอ่านวรรณกรรม อ่านหนังสือพิมพ์ นิตยสารสารานุกรม หรืออื่นๆอาจจะอ่านการ์ตูนอะไรอย่างนี้ ที่หนูเคยอ่านเป็นประจำนะคะ หรืออ่านหนังสือเรียน นั่นคือบทร้อยแก้วนะคะ แล้ววิธีการอ่าน อ่านอย่างไร อ่านต้องรู้จักการแบ่งวรรคที่ถูกต้อง เสียงเป็นยังไงคะ ถ้าเราไม่ได้อ่านเป็นนิทานที่มีตัวละครหลากหลาย เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เสียงสูงต่ำนะคะ มากมายขนาดนั้น อย่างเช่น หนูดี เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เล่าไป พอมาเสียงคนแก่ เออ หนูจ้า เอาไม่ต้องนะคะ เพราะฉะนั้น การอ่านร้อยแก้วจะต้องเป็นยังไงคะ ต้องเป็นการอ่านให้มีความถูกต้องตามแบบแผนของไวยากรณ์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะลูก ข้อนี้ตอบ2นะคะ มีใครทำถูกบ้างคะ ข้อต่อมานะคะ การกวาดสายตาในขณะที่เราอ่านเป็นผลดีอย่างไร ผลดีอย่างไรคะลูก ลูกเคยอ่านหนังสือแล้ว ไม่ได้มองไปบรรทัดต่อไปไหม แล้วลูกติดติดขัดขัดอ่านไม่ได้ ใช่ไหม แต่ถ้าเรากวาดสายตาไปปั๊บ เราจะเป็นยังไงคะ อ่านได้รวดเร็วขึ้น ลื่นไหลขึ้น ถูกต้องไหมคะ ใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องมาคาดการว่าเหตุการณ์ต่อไปเป็นอะไร แต่เราแค่กวาดสายตาไป แล้วเราจะอ่านได้ถูกต้องและรวดเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะตอบอะไรคะลูก แน่นอนค่ะ ข้อนี้ตอบ 3 นะคะ ข้อต่อมานะคะ เมื่อมีร้อยแก้วต้องมีร้อยกองแน่นอนค่ะ การอ่านบทร้อยกองเรื่องใดมีความสำคัญมากที่สุด นะคะ มาดูกันนะคะ ร้อยกรองหมายถึงอะไร ร้อยกรองก็คือหมายถึงถ้อยคำที่เรียบเรียงให้เป็นระเบียบตามบัญญัติแห่งฉันทลักษณ์ โดยมีกำหนดข้อบังคับต่างๆ เพื่อให้เกิดความ ครึกครื้นและมีความไพเราะแตกต่างไปจากถ้อยคำธรรมดาในการอ่านบทร้อยกรองนั้น เราเรียกว่าการอ่านแบบทำนองเสนาะค่ะ ทำนองเสนาะ ประเภทร้อยกรองเนี่ยทำนองเสนาะนะคะ มีอยู่ทั้งหมดกี่ประเภทหนูรู้ไหมคะ มีอยู่กี่ประเภทคะลูก ติ๊กตอก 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 ลองเดาซิ มีเอางี้ เดี๋ยวครูจะนับให้ฟัง กาบ โคลง กลอน ร่าย และฉัน เพราะฉะนั้นมีอยู่ 5 ประเภทนะคะ ร้อยกรองที่หนูเห็นเด่นชัดที่สุดก็คือ ในวรรณคดีนะคะ ในหนังสือวรรณคดีลำนำ หนูลองเปิดมาที่หน้า 8 นะคะลูก หนูเห็นวรรคทองไหมคะ ที่ครูให้หนูท่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ มาดูในหนังสือตามนี้เลยนะคะลูก เมื่อนั้น พระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านกล้าวเป็นหนักหนัง เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วร่ำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิสมัย พระคุณล้ำลบ พบไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้าอยู่เช้าฉัน คุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดาน พระมารดาจะเห็นขออภัยค่ะพระมารดามาเห็นจะร่ำไร เยี่ยมยอดสอดดูทั้งซ้ายขวาง จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพรันทันใด ช่วยจับไม้ได้ ไล่ตี กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน พันพินลอบลับขยับนิ่ง เหลียวดูผู้คนชนนี จะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สารวนเล่นพลางไม่ห่างดู เป็นยังไงบ้างคะกับทำนองเสนาะนะคะ ครูอาจจะอ่านไม่ได้ดีนะแต่ทีนี้บทร้อยกรองก็จะอ่านออกเป็น เสียงเป็นทำนองมีจังหวะจะโคลนเพราะฉะนั้น การอ่านทำนองเสนาะหรือการอ่านบทร้อยกรองย่อมมีความแตกต่างจากการอ่านบทร้อยแก้วอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นหนูเปรียบเทียบกันได้แล้วเราก็กลับไปดูที่ข้อสอบของเรากันดีกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นการอ่านบทร้อยกรอง ใน ทั้งหมด4ข้อนี้ข้อไหนสำคัญที่สุดคะ ทำนอง ลีลาลักษณะคำประพันธ์ค่ะ ต่อมานะคะข้อใดไม่ใช่หลักสำคัญในการอ่านบทร้อยกรองค่ะมาดู4ข้อนี้นะคะ 1. อ่านออกเสียงให้ชัดเจนและถูกต้องตามอักขระวิธี 2. อ่านเว้น จังหวะวรรคตอนให้ถูกต้องตามลักษณะของบทร้อยกรอง 3. น้ำเสียงไพเราะชัดเจนนุ่มนวลน่าฟังและ 4. ปรับน้ำเสียงให้อยู่ในโทนเดียวกันกับการอ่านหนูอย่าลืมนะคะเขาบอกว่าไม่ใช่หลักสำคัญในการอ่านบทร้อยกรองเพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะตอบข้อไหนคะ แน่นอนค่ะข้อ4ค่ะเป็นคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ เพราะเขาถามไม่ใช่เราต้องตอบไม่ใช่ค่ะ ข้อต่อมานะคะ การกระทำใดเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลในการอ่าน ข้อนี้เป็นเรื่องของมารยาทในการอ่านนะคะลูก มารยาทในการอ่านที่ดีคืออะไร หนูยังพอจำได้หรือเปล่า ฮะลูก มาดูสิคะ ข้อนี้ไม่ยากเลย หนูลองดูข้อหนึ่งเขาถามว่าไง เขาบอกว่าไง หยิบหนังสือของผู้อื่นมาอ่านโดยไม่ได้รับอนุญาต 2 อ่านหนังสือเสียงดังในห้องสมุด 3 เอาหนังสือห้องสมุดที่ชอบเก็บกลับบ้าน และ 4 นั่งชันเข่าอ่านหนังสือในห้องสมุด ในห้องสมุด เขาถามถึงในห้องสมุดแน่นอน ในห้องสมุดเราทำยังไง เสียงดังได้ไหม ไม่ได้ แต่มันต้องดูว่าข้อไหนผิดมากที่สุดใช่ไหม ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูลองดูสิคะ จริงๆแล้วทุกข้อที่กล่าวมาเนี่ย ผิดหมดแหละ แต่มันจะมีข้อหนึ่งที่ผิดร้ายแรงมาก คือการทำอะไรคะ เอาหนังสือในห้องสมุดเนี่ย เก็บกลับบ้าน ได้ขออนุญาตหรือเปล่า ได้ทำยืมหนังสือหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช่ไหม นี่เป็นการขโมยถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่ผิดมากที่สุดก็คือข้อ 3 นะคะลูก ข้อต่อมานะคะ ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของการคัดลายมือ การคัดลายมือเป็นยังไงคะ เป็นการฝึกเขียนตัวอักษรไทยให้ถูกต้องตามหลักการเขียนคำไทย ซึ่งจะต้องรู้จักการแบ่งช่องไฟแบ่งวรรคตอน แล้วก็เขียนเนี่ยต้องให้สม่ำเสมอ วางพยัญชนะสระให้ถูกต้อง ไม่ใช่สระตัวเนี้ยต้องอยู่ข้างบนแต่หนูลงมาเขียนที่อยู่ข้างๆ เหมือนลายสือไทยก็ไม่ใช่ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวการันต้องไปใส่ตรงส่วนที่มันถูกต้อง แต่หนูใส่ผิดคำมันก็จะผิดเพี้ยนไปอีกถูกต้องไหมคะ
เดี๋ยวเรามาดู
การคัดลายมือก็มีอยู่2 ประเภทนะคะ
รูปแบบของ
ก็จะมีตัวเหลี่ยม
การ คัดลายมือนะคะแบบแรก
และตัวกลมหรือหัวมนนั่นเอง
คือ
แบบเขียนแบบอารักษ์หรือตัวเหลี่ยมนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ และเดี๋ยวดูตัวอย่างวิธีการเขียนเขานะคะ จะมีการพิ้วไหวของปลายหางของปากกาหรือดินสอที่เราเขียนจะตวัดหาง หัวจะเป็นเหลี่ยมนะคะ แต่ไม่ใช่รูปแบบที่เราคัดลายมือตามกระทรวงศึกษาธิการ ส่วนหัวกลมแบบนี้นะคะ คือต้นแบบของกระทรวงศึกษาธิการ เวลาเราแข่งเราประกวดเราจะใช้ตัวนี้นะคะ ดูลักษณะการเขียนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหม หัวกลมหลังคาโค้งนะคะ เรากลับมาดูที่ข้อสอบเรานะคะ ในแบบทดสอบของเราเป็นยังไงบ้างคะ การคัดลายมือเป็นยังไง ลูกลองคิดซิ น่าจะตอบข้อไหนคะ ข้อนี้น่าจะตอบข้อ4นะคะ เพราะว่าการคัดลายมือเราไม่ได้คัดได้ทุกวันนะคะ ถ้าครูไม่สั่งหนูก็คงไม่ได้ทำมาเนาะ ถ้าหนูเขียนลอกตามกระดานดำก็คงไม่ได้ใช้ตัวบรรจงใช่ไหมคะ เพราะมันจะไม่ทันเวลาใช่ไหมคะลูก ข้อต่อมาหนูดูภาพนะคะ ลักษณะของกระทรวงศึกษาธิการเป็นอย่างไร หัวกลมหลังคาโค้ง ข้อไหนเป็นหัวกลมหลังคาโค้งคะลูก ข้อนี้จึงตอบข้อ4นะคะ หัวกลมหลังคาโค้ง ข้อที่1เป็นแบบหัวอารักษ์นะคะ ข้อที่2คือเขียนทั่วๆไป ข้อที่3คือแบบพิมพ์นะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้จากในหน้าหนังสือพิมพ์ หรือหนังสือการ์ตูนเก่าๆนะคะ ที่เล่มละบาท2บาทนะคะ จะใช้ตัวอักษรแบบนี้นะคะ ข้อต่อมานะคะ มารยาทในการเขียนคัดลายมือนะคะ ข้อใดเหมาะสมที่สุด หนูรู้ไหมคะว่าการคัดลายมือเป็นอย่างไร การคัดลายมือเราจะต้องนั่งวางสมุดแล้วก็จับดินสอให้ถูกท่าถูกวิธี แล้วต่อมาตั้งใจและตั้งสมาธิให้แน่วแน่ แล้วก็เขียนคัดลายมือลงไปด้วย อักษรที่ตรงตามแบบที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นถ้าหนูจะเขียนแบบอารักษ์หนูก็ต้องเขียนแบบอารักษ์ทั้งหมด ถ้าหนูจะเขียนแบบหัวกลมหลังคาโค้งแบบของกระทรวงศึกษาธิการ หนูก็เขียนแบบนั้นทั้งหมด แต่ส่วนใหญ่ครูจะให้เขียนแบบหัวกลมหลังคาโค้ง เพราะว่าจะใช้ในการ แข่งขันศิลปหัตถกรรมในอนาคตถูกต้องไหมคะ แล้วก็ต้องเขียนตามรูปแบบที่เขากำหนดให้ถูกต้องไหมคะ เขียนพยัญชนะจรดเส้นบรรทัด บนและบรรทัดล่างให้มันเสมอกัน ไม่ใช่เขียนสูงๆต่ำๆแล้วก็ ไม่มีความสม่ำเสมอ ถูกต้องไหมคะ แล้วจากนั้นวางรูปของพยัญชนะสระให้ถูกตำแหน่ง ไม่ใช่ สระบางตัวมันต้องอยู่ข้างบน อย่างเช่น สระอิสระอีเรามาเขียนข้างๆ เหมือนกับลายสื่อไทยก็ทำไม่ได้นะคะลูก เพราะฉะนั้นเรามาวิเคราะห์แบบทดสอบกันนะคะ 1. งานเขียนนำงานเขียนของผู้อื่นมาคัดลายมือเป็นงานเขียนของตนเอง ทำได้ไหมคะ ทำได้ เพราะว่ามันเป็นการคัดลายมือนะคะ เขาไม่ได้ให้เราแต่งคำประพันธ์ หรือไม่ได้ให้ทำวิจัยจะได้ไปลอกงานผู้อื่นมาเป็นงานของตนเองแล้วผิด แต่อันนี้เราคัดลายมือในแบบของเรา แต่เอางานเขียนของผู้อื่นมาเป็นต้นแบบ ถูกต้องไหมคะ อย่างเช่น เราอาจจะเอา บทกลอนของท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ หรืออาจารย์วัดวรยางกูล หรืออาจารย์ศิวการปทุมสูตร หรืออาจจะเป็น บทกลอนของจิรนันท์พิษปรีชามาเขียนก็ได้ โดยเป็นการเขียนคัดลายมือตัวบรรจง เต็มบรรทัดหรือครึ่งบรรทัดให้สวยงามนะคะ ต่อมาข้อ2เขาบอกว่าใช้ปากกาหมึกสีสันสวยงามในการคัดลายมือทำได้หรอคะ ลองคิดสิ ครูเคยให้ใช้ปากกาหลากสีในการเขียนไหมลูก ลองคิดก่อนนะ ข้อ3บอกว่าเขียนด้วยตัวบรรจงเพื่อให้อ่านและเข้าใจง่าย ข้อ4เมื่อเขียนผิดควรขีดทับแล้วเขียนใหม่ เราใช้ลิควิดไม่ได้ถูกต้องไหมคะ ครูจะสอนเสมอว่าห้ามใช้ลิควิดในการลบ ถูกต้องไหมคะ ให้ขีดเส้นทับแล้วก็เขียนใหม่ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ เขาบอกว่า มารยาทที่เหมาะสมที่สุดใช่ไหม ก็คือเขียนด้วยตัวบรรจงเพื่อให้อ่านเข้าใจง่ายนะคะ อ๋อครูจะบอกเน้นย้ำอีกเรื่องนึงนะคะ เมื่อเราเขียนผิดแล้วเราขีดทับเนี่ย จริงอยู่ครูให้ทำ แต่ถ้าเราไปประกวดอย่าได้หาทำนะจ๊ะ เพราะมันดูสกปรกมากเลยจ้ะลูก ข้อต่อมานะคะ ใครปฏิบัติตนในการอ่านจับใจความไม่ถูกต้อง เขาเน้นย้ำนะคะว่าไม่ถูกต้อง ข้อ1เขาบอกว่าฝนคัดลอกข้อความสำคัญมาเป็นสรุป 2 ก้อยเนี่ยอ่านทบทวน ที่ตนเองสรุปใจความสำคัญอีกครั้งก่อนส่งครู 3 กุลอ่านอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนเขียนสรุปใจความสำคัญ 4 เล็กเขียนสรุปใจความสำคัญด้วยสำนวนภาษาของตนเอง อะไรไม่ถูกคะ ก็คือคัดลอกข้อความสำคัญมาเป็นสรุปนะคะลูก ข้อต่อมานะคะ อ่านข้อความเนี้ยแล้วตอบคำถามถูกต้องไหมคะ เสือตอ ปลาพื้นเมืองของไทยอีกชนิดหนึ่งที่ถูกนำมาเลี้ยงเป็นปลาสวยงามและได้รับความนิยมมากโดยเฉพาะต่างประเทศและจากปริมาณที่หาได้ตามธรรมชาติไม่มากนักจึงทำให้เป็นปลาสวยงามที่มีราคาแพงในอดีตปลาเสือตอพบมากในบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ปัจจุบันนี้เป็นที่น่าเสียดายว่าเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่พบน้อยมากจึงควรช่วยกันอนุรักษ์ไว้เพื่อให้อยู่คู่กับคนไทยต่อไป เหตุใด ปลาเสือตอจึงมีราคาแพงคะลูก ลูกดู keyword สำคัญสิมันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะ ต่างประเทศต้องการหรือเป็นเพราะ ปลาเสือตอเนี่ยเป็นปลาสวยงามหรือเพราะพันธุ์ยากหรือหายากหนูดูสิคะที่มันมีราคาแพงเพราะอะไรคะ Keyword ของมันอยู่ที่ข้อ1นะคะ เพราะต่างประเทศเนี่ยต้องการ ลูกเห็นไหมคะ ตรงบรรทัดที่2อะค่ะ เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยต้องการจึงทำให้ปลาสวยงามเนี่ยมีราคาแพง มาดูข้อนี้นะคะ เนื้อหาเดิมนะคะ แต่เพิ่มเติมคือคำถาม คำถามก็คือบอกว่าปัจจุบันนี้เราพบปลาเสือตอน้อยลงมาก เพราะเหตุใด หนูดู keyword มันสิคะ เมื่อมันถูกเอาไปขายเนี่ย มันก็จึงมีราคาแพงใช่ไหมคะ มันไปต่างประเทศมันจึงต้องถูกอนุรักษ์ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้น่าจะตอบอะไรคะลูก ข้อนี้จึงตอบ2นะคะ เพราะว่ามันถูกจับไปขายที่ต่างประเทศ มันจึงทำให้ปลาชนิดนี้น้อยลงมากค่ะ ข้อนี้ก็ยังเป็นเนื้อหาเดิมนะคะ แต่เพิ่มเติมคือคำถามอย่างเช่นเดิมอะค่ะ ก็คือเพราะเหตุใดเราจึงควรอนุรักษ์ปลาชนิดนี้ เพราะอะไรคะ เพราะว่าต่างประเทศต้องการ เพราะมีชุกชุมในแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะเป็นปลาสวยงามที่หายาก หรือเพราะมีราคาแพงคะลูก ลูกดู keyword สิคะ ลองย้อนกลับไปอ่านที่เนื้อหาดูสิคะลูกอ้าว คิดออกหรือยังเอ่ย เพราะอะไรคะ หนูมาจับ keyword สิคะ เขาบอกแต่ปัจจุบันเนี้ยเป็นที่น่าเสียดายว่าปลาชนิดเนี้ยพบน้อยมาก ถ้าคำว่าพบน้อยมากก็แสดงว่ามันหายาก keyword ของมันเนื้อหามันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไปจับที่ข้อ3นะคะลูกข้อสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เพราะครั้งหน้าเราก็จะมีคำถามเด็ดๆมาถามกันอีกนะ ใครปฏิบัติตนในการอธิบายเหตุผลไม่ถูกต้อง มาดูสิคะ 1. วินรวบรวมข้อมูลและนำมาเรียบเรียงก่อนที่จะพูด 2. ว่านใช้น้ำเสียงเหมาะกับเรื่องที่พูด 3. วุฒิพูดไปเรื่อยๆโดยไม่สนใจว่าผู้ฟังมีท่าทีเบื่อหน่าย 4. วลัยใช้ท่าทางที่สุภาพเหมาะสมกับเรื่องที่พูด เขาถามว่าไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องคืออะไรคะ ข้อไหนเอ่ย ให้เวลาคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเร็ว ตอบเร็วค่ะเป็นยังไงบ้างคะ คิดได้หรือยังเอ่ย ข้อนี้คำตอบของมันอยู่ที่ว่า ถ้าเขาไม่สนใจที่จะฟังแล้วเราจะพูดต่อทำไมล่ะลูก เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ3ใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะลูกๆเรียนรู้เป็นยังไงบ้างทำถูกกี่ข้อคะแล้วหนูสรุปมาสิคะว่าหนู ประเมินตนเองซิว่าหนูได้เท่าไหร่ เข้าใจในสิ่งที่ครูพูดไหมแล้วการทบทวนความจำของหนูเนี่ย หนู มีความรู้พื้นฐานเท่าไหร่และปัจจุบันนี้หนูเพิ่มขึ้นบ้างหรือเปล่าเนาะแล้วที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมถ่ายรูป ส่งมาด้วยนะคะว่าหนูได้ทำงานแล้วนะคะหนูอาจจะทำลงไปในแบบทดสอบที่ครูให้ไปนะคะแล้วส่งกลับมา บันทึกแล้วส่งกลับมา โดยการวงกลมหรือกากบาทก็ได้ 2อาจจะเขียนลงสมุด เอาฟรีสไตล์เลยนะเขียนลงสมุดแล้วก็ ถ่ายรูปส่งครูมา ทำยังไงก็ได้เนาะและถ้าไม่สง ไม่ใช่ไม่สงสัยถ้าเกิดหนูมีข้อสงสัย นะคะหนูสามารถโทรหาครูได้แต่เที่ยงคืนโทรจะโดนตีนะ ตีหนึ่งตีสองโทรเดี๋ยวจะหวดให้นะ ส่วนคนที่ส่งงานครบครูเน้นย้ำนะส่งงานครบส่งงานประจำแล้ว นอกจากนี้ เข้าเรียนครบทุกคาบ ทำข้อสอบได้คะแนนดีๆ ครูมีรางวัลให้ เรื่องจริงเลยนะเนี่ย งบส่วนตัวเลยเดี๋ยวครูมอบให้ เป็นของขวัญเป็นขวัญกำลังใจเพื่อให้หนู อยากที่จะเรียนให้หนูกระตือรือร้น ให้หนูมีความสุขในการเรียนทุกๆวันเรียนที่ไหนก็เรียนได้ครูเชื่อมั่นว่าอย่างนั้นขอแค่ว่าเราตั้งใจนะคะแล้วก็ หมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เสมอตอนนี้เราเข้าสู่ภาวะที่ เขาเรียกอะไรล่ะ ค่อนข้างจะวิกฤตด้วยการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนาะเพราะฉะนั้นหนู ต้องจำคำของครูไว้นะคะ รู้อะไรรู้กระจ่างแต่อย่างเดียวแต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลนี่เป็นคำพูดของท่านอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทัศนีกระต่ายอินได้กล่าวไว้นะคะแล้ว เมื่อเรา นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์เราจะใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นวิชาหลักวิชารองหรือวิชารอบตัวเราต้องใช้ได้นะคะในยุคภาวะแบบนี้แล้วที่สำคัญคือการเรียนต้องไม่หยุด ที่จะเรียนนะคะหนูต้องเรียน เรียนที่ไหนก็เรียนได้เรียนได้ทุกที่ขอแค่มีความพยายามและความตั้งใจ สำหรับวันนี้อย่าลืมนะคะทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกริ๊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 งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ